ดาวน์โหลดคลิป TikTok แบบไม่มีลายน้ำทำยังไงวันนี้บีมีเทคนิคง่ายๆมาแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ The Glow Up อีกแล้วนะคะ วันนี้บีจะมาสอนเทคนิคการดาวน์โหลดคลิป TikTok แบบไม่มีลายน้ำนะคะทำยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้า Google นะคะ แล้ว search หาเว็บนี้นะคะ snaptik dot com นะทุกคนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ TikTok ของเรานะคะ เพื่อจะเอาคลิปที่เราจะใช้งานนะคะบนบีเอาคลิปนี้ละกันนะ กด สาม จุดตรงนี้นะทุกคนแล้วคัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็คือวางตรงนี้ได้เลยนะให้กดดาวน์โหลดค่ะ หลังจากที่ดาวน์โหลดปุ๊บนะคะเขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราดาวน์โหลด เราเลือกตัวไหนก็ได้นะ ปกติบีก็จะเลือกตัวที่หนึ่งนะคะ ทุกคนมันง่ายดี ก็รอคลิปดาวน์โหลดกันสักครู่หนึ่งนะคะ นี่คลิปดาวน์โหลดเสร็จแล้วทุกคนไม่ถึง หนึ่ง วินาทีได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบไม่มีลายน้ำพอเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เข้ามาที่ตรงแอปรูปภาพของเราเนาะดูคลิปกันนะคะว่าไงบ้างนี่นะคะ ทุกคนดูนี่คือคลิปที่เราเซฟเสร็จแล้วนะคะ จะไม่มีลายน้ำของ TikTok นะทุกคนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะคลิปตรงนี้เราก็สามารถไปลงในช่องทาง ไอ จี หรือว่า Facebook ต่อได้นะคะ โดยที่ไม่ถูกปิดกั้นนั่นเองค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ง่ายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองเอาไปใช้กันดูนะ ใครที่ชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่บีจะลงให้นะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ